วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา กองบัญชาการกองทัพไทยจัดพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บังคับบัญชา และกำลังพลของกองบัญชาการกองทัพไทย เข้าร่วมพิธีโดยพร้อมเพรียง ณ กองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับการจัดพิธีในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยอย่างหาที่สุดมิได้ โดยมีพิธีสำคัญประกอบด้วย พิธีบวงสรวงพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เหล่าข้าราชการกองบัญชาการกองทัพไทยทุกนาย ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ โดยจะสละประโยชน์สุขส่วนตัว เพื่อดำรงไว้ซึ่งประโยชน์สุขส่วนรวม ตระหนักสำนึกในเกียรติภูมิของชาติ มุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณประโยชน์ และเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในการปกป้องราชอาณาจักรไทย อันเป็นมาตุภูมิ ให้มั่นคงยั่งยืนตลอดไป